ลองใคร่ครวญให้ดี ความคิดคือใจนะครับ เข้าหงสู่ใจไงคิด พลานุภาพของความคิด กับพลานุภาพของหยุดคิด หรือคิดจนหมด ได้คิดจนคิดได้ ได้คิดนู่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดได้คิด ได้มีโอกาสคิด จะเป็นการทำงานก็ได้ ได้หมดครับได้มีโอกาสคิด แล้วก็ทำไปตามสิ่งที่คิด นั่นนะฮะคำตอบจะออกมา ในแต่ละช็อตแต่ละช็อต ถ้าคิดแล้วก็ทำด้วยนะ กำลังบอกว่าคิด ทำงานนะครับ ถ้ามัวแต่คิดไม่ยอมทำงาน มันก็ได้นะ ไม่ต้องออกแรง คิด ได้คิดได้คิดคิดได้คิดได้ มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ย ในแต่ละเรื่องของชีวิตจริงมันมีอะไรบ้าง คนก็คิดเรื่องลูก มีหลานคิดเรื่องหลาน มีทรัพย์คิดเรื่องทรัพย์ มีสัตว์เลี้ยงคิดเรื่องสัตว์เลี้ยง ใช่ไหม มีเพื่อนคิดเรื่องเพื่อน มีพี่มีน้อง มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอากงอาม่า ก็คิดเรื่องพวกนั้นทั้งสิ้น ได้คิดได้คิดได้คิดเรื่องคนนั้นคนนี้คนนี้ สิ่งที่คิดนั้นคิดได้หรือยัง ได้แล้วต้องจบเรียกว่าสรุปสิ่งที่คิดนี้ได้นะ ทุกๆครั้งที่มีการคิดขอให้มีจุดสรุปหรือว่าจุดจบ และจะไปต่อ ในแต่ละเรื่อง แล้วความจำมันก็จะมีระเบียบ มันก็จะไม่ปวดหัวปวดเหตุ